ดีทุกป้าย ป้ายไหนดี โตโต้ครับ
อันแรกจะเป็นใครนะ
One
เป็นใคร
สองสาม One two three
ตับร้อนต้องชบาครับ
One
two three
แว็กซี่ดีกว่าครับ
จะเป็นใคร
One two three
เอาเอาเด็กๆก่อนผมชอบเด็กๆ
เด็กที่เหรอ
ครับ
ครับผมแคปซูลที่หกจะเป็นใคร One
two three
รอดยาก
คู่แรกนะคะ เข้าประจำที่เลย
คู่ที่สองคู่ที่สามพร้อม
อ้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้แคปซูลระเบิดด้วยกันทั้งสิ้นนะคะห้าแคปซูลค่ะ แคปซูลแรกค่ะหนึ่งสองสาม
อ้าวเฉลย
หนึ่งสองสามห้าหกเป็นอันว่านะคะพี่บ๊อบก็รับไปเลยนะคะนี่อีฟนะคะบริการหลังการขายแผ่นแรกและเบอร์ฮอตไลน์หนึ่งหนึ่งสี่สองเรียกอีฟตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะเราห่วงใยไม่เคยหลับมอบให้กลับบ้านเลยค่ะ